วันนี้คือไฟ องค์นี้ กรอบเมย์ช่วยช่วย
ก็กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพิจารณาคณะจา
ทำคือจะให้จำไว้ด้วย คันธาของปุ่ม ฮะ
วะ อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโขอนิจจวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข